ใครจะไปคิดว่าจะมีร้านอาหารทะเลพื้นบ้านที่น่ากินมากที่ให้มาแบบล้นๆในราคาไม่ถึงหนึ่งใบแดง จะซ่อนตัวอยู่ในร้านอิซากายะสไตล์อีสานแบบนี้ร้านนี้ชื่อว่าโซยมะอีสานกายะ
ร้าน ร้านจะอยู่ในซอยจรินบางแสนค่ะ จอดร้านฝั่งตรงข้ามรถแล้วเดินข้ามถนนมาได้เลย
บรรยากาศในร้านเขามีความน่ารักอะออกญี่ปุ่นนิดเรื่องความสดนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะสั่งกุ้งสั่งปูก็จับเป็นมาทำอาหารให้เลยแต่ละเมนูไม่ได้หากินกันได้ง่ายๆนะคะสั่งเหมือนชีวิตนี้จะไม่ได้กินอะไรกันอีกแล้วอะวู่วามกันขั้นสุดสั่งมาแบบสามารถปิดซอยเลี้ยงทุกคนได้เลยราคาคือดีมาก
นิด ค่ะ และ เรา สุด ราคา เห็นบิลท้ายคลิปแล้วทำเอาตกใจ
จะมากินเป็นมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อค่ำก็เชิญได้เลย วันนี้ที่เราสั่งมานะคะ มีแต่ของน่าอีททั้งนั้น แล้วดูนี่ค่ะจานนี้คือกะเพราปูหน้าล้น
เขาให้ปูมาแบบท่วมอะ
และนี่คือที่มาของคำว่ากินข้าวกินปลาข้าวปลากระพงทอดราดน้ำปลาและปลากระพงคือมาทั้งตัวเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มมะม่วงที่มีความเปรี้ยวๆหวานๆจานนี้อร่อยมาก
ข้าว
ตัวไข่ฟูๆอันเนี้ยเขาจะปรุงรสมาด้วยผงกะหรี่ แล้วก็มีกุ้งเนื้อเด้งๆโปะมาด้านบนแล้วนี่คือเมนูศูนย์รวมอาหารฮิตบางแสนข้าวหน้ากุ้งแกะที่มาพร้อมกับข้าวหน้าปูสั่งหนึ่งได้กินถึงสองอย่างเลิศ
ข้าว ปู
two in one ไปเลยค่ะปูกับกุ้งเขาดีอ่ะสดมากถึงร้านจะอยู่บางแสนนะคะ
ค่ะ มาก
แต่ก็มีกุ้งแม่น้ำเผาผ่านหลังให้กิน มันบนหัวกุ้งคือมาฉ่ำๆทุกตัว
อืม
ไม่เคยเห็นปูหล่นที่ไหนให้เนื้อปูมาเยอะแบบนี้เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับผักสดนะคะ
เนี้ย
เอาไว้ให้เรากินแหนม และของทอดวันนี้พวกเราสั่งมาเป็นกั้งทอดกระเทียมทอดมาให้ทั้งตัวแบบกรอบๆแกะเปลือกมาให้แล้วที่ชอบกินหมึกผัดน้ำดำแบบไม่หวานต้องร้านนี้เลย
และ ทอด ใคร
อันนี้รสชาติจะออกเค็มๆแล้วก็หอมกระเทียมเคยกินปลากระเบนกันหรือยังถ้ายังนะถือว่าพลาดมากอันนี้พี่แบงค์สั่งมาเป็นแบบผัดฉ่าค่ะถึงเครื่องตุ๋นเขาสั่งมาเป็นหม้อไฟร้อนแรงแบบนี้ไข่ฟูๆมีสัตว์ทะเล
เคย อัน ไข่ ไข่
top มาให้ด้านบนตอนร้อนๆน่ะอร่อยในส่วนของส้มตำและของแซ่บเขาทำถึงมากตำปลาร้าปูนาคือไข่มาแบบแน่นๆนัวๆไหนจะตำเส้นเล็กทะเลที่เส้นหนุบหนับน้ำตำแซ่บเครื่องทะเลก็จัดเต็มมีทั้งกุ้งหมึกหอยแครงหอยแมงภู่อาหารที่สดร้อนๆแล้วคล่องคอแบบเปรี้ยวแซ่บก็ต้องยายคนนี้ซุปเปอร์เล้งและเนื้อคือเยอะมากถ้าใครจะมานั่งชิลมาดื่มมา
กิน และ ตำ ไหน เครื่อง อาหาร ซุป แล้ว
drink ก็มีเป็นอาหารอีสานผสมญี่ปุ่นลูกครึ่งเกียวโตยโสธรเขาคิดเมนูออกมาผสมกันได้ลงตัวมากมันปูนางก็จะมีความคล้ายๆคานิมิโซะ
เขา feel น่ะ ออก โคตรนัว
ยุเกะที่ปรุงรสมาแบบอีสานคล้ายก้อยด้านบน
ด้าน
top มาด้วยไข่แดงเยิ้มๆ
ทุก
คนละอันนี้คือว้าวมากข้าวด้งปลาดุกย่างตาคือดูดีเลยดุกอ่ะเขาจะย่างมากับซอสที่มีความหวานๆเค็มๆนะคะบอกเลยว่าร้านนี้โอเคค่อนข้างจะถูกใจจอดรถอยู่ตรงข้ามร้านเลยสะดวกกดติดตามกดไลค์กด
ข้าว หน้า ปลา บอก ที่ มาก
save กดแชร์ repost แท็กชวนเพื่อนชวนครอบครัวแล้วไปกินกันได้เลยค่ะ